สวยมาก ในราคา 38 บาทนะคะทุกคนค่ะเบียร์คิดว่าเขามาจากบริษัทเดียวกันนะทุกคนดูดิมันเหมือนกันเลยอะเนาะว่าอีกอันหนึ่งอะหัวมันหักไปเหลือแค่อันเดียวนะคะที่มีหัวแปรงให้แบบนี้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามารีวิวลิปสติกนะคะที่เบียร์สั่งมาจากประเทศจีนในราคา 38 บาทนะคะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรแท่งไม่ใช่แท่งเพราะว่ามันเป็นตลับแบบนี้นะทุกคนเนี่ยเบียร์ซื้อมาในราคาเอาเป็นกล่องแล้วกันเนาะเรียกว่ากล่องละ 38 บาทนะทุกคนเป็นลิปเนื้อกำมะหยี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเบียร์จะรีวิวให้เพื่อนๆดูกันว่าในลิปสติกเนี่ย38 บาทเนี่ยมันจะสวยจริงมันจะ ร่วงเอาใหม่ในลิปราคา 38 บาทเนี่ยนะคะทุกคนมันจะสวยตรงปกจริงไหมเดี๋ยวมาทาแล้วก็รีวิวให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าสีเขาจะสวยจริงไหมนะจ๊ะทุกคนซึ่งทั้งสองแบรนด์เนี่ยจากที่เบียร์ดูนะคะเบียร์คิดว่าเขามาจากบริษัทเดียวกันนะทุกคนดูดิมันเหมือนกันเลยอะเนาะภาษาจีนเหมือนกันเลยที่สำคัญคือเป็นวัวเหมือนกันนะทุกคนอ่ะอย่างกล่องสีฟ้าเนี่ยตลับสีฟ้ามันจะเป็นวัวสีฟ้าใช่ป่ะแต่อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนวัวนมวัวสีขาวดำอะทุกคนมันเป็นวัวเหมือนกันเลยนะคะทุกคนกล่องเหมือนกันอีกต่างหากแล้วก็38 บาทเหมือนกันอีกต่างหากและแถมแปรงมาให้เหมือนกันอีกต่างหากแต่ว่าอีกอันหนึ่งอ่ะหัวมันหักไปเหลือแค่อันเดียวนะคะที่มีหัวแปรงให้แบบนี้แล้วหัวแปรงเขาเล็กๆนุ่มๆน่ารักมากเลยนะเห็นปะ เป็นหัวแปรงแบบเป็นหัวแปรงแบบแบนๆแบบเนี้ยแล้วก็แบบนุ่มๆนิ่มๆอ่ะเกลี่ยเอาไว้เกลี่ยลิปอะไรอย่างนี้เนาะทุกคนแล้วซึ่งถามว่าโฆษณานะคะเขาโฆษณาอะไรไว้บ้างเขาไม่ได้มีโฆษณาหรือคุณสมบัติอะไรพิเศษไว้ให้เลยนะคะเขาไม่ได้บอกอะไรเลยแค่บอกว่าเป็นลิป เนื้อกำมะหยี่สามารถทาตาแก้มปากได้นะคะแล้วก็ไม่ได้เคลมไว้เลยว่าติดทนนู่นนี่นั่นอะไรนี้นะคะเดี๋ยวเพราะฉะนั้นวันนี้เบียร์จะมาใช้แล้วก็เดี๋ยวจะบอกความรู้สึกไปว่าความรู้สึกของเบียร์เป็นยังไงทุกคนเรามาดูกันที่สีแรกนะคะน้องวัวสีฟ้า น้องวัวสีฟ้าซื้อมาเป็นเบอร์ 04 นะคะซึ่งตัวนี้ในตลับเนี่ยเขาจะออกเป็นแบบแดงก่ำนะคะแดงก่ำๆเลยนะเดี๋ยวเราจะมาทาสีละครึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าอยากจะรีวิวให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะสีละครึ่ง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 ปากนะคะอันนี้เป็น 04 น้องวัวสีฟ้าแล้วกันนะคะ สีน้องวัวสีฟ้าเนี่ยเวลาที่ ลงไปแล้วเนี่ย เขาจะออกไปทาง แดงอมส้มนะคะทุกคนคล้ายๆ เขาเรียกว่าอะไรอะคล้ายๆสีส้มอิฐปะสีส้มอิฐออกแดงเยอะหน่อยเห็นไหมประมาณนี้นะทุกคนเรามาลงกัน ลงได้ทั้งตาแก้มปากนะคะจากที่เนื้อสัมผัสเขาก็จะมีความนุ่มๆฉ่ำๆนิดนึงกลิ่นลิปสติกทั่วไปเลยไม่ได้มีอะไรพิเศษทาปากก่อนแล้วกันนะคะ จริงๆเขาจะมีความอมส้มนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าในกล้องมันจะแบบ ออกแดงฉ่ำใช่ป่ะมันจะแดงอมส้มนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวเราจะลงที่แก้มกันนะคะเพื่อนๆจะได้เห็นสีหน่อยเพราะว่าลงที่ปากแล้วปากเปียมันค่อนข้างที่จะคล้ำนะคะมันแทบไม่ออกเห็นความเป็นสีส้มเลย อ่ะนี่จากที่ลองใช้แล้วอ่ะมันเป็นอมส้มนะทุกคนเดี๋ยวจะลองเทียบทากับอีกตลับหนึ่งให้ดูนะทุกคนนี่เขาจะทาที่แก้มได้ด้วยเห็นไหมพอเวลาลงที่แก้มแล้วคือแบบลงแก้มสวยมาก นี่ แล้วลงที่ตาได้ด้วยอะลงตาค่ะป้ายตาไปค่ะ ลงตาแก้มปากได้ครบเลยอ่ะทุกคนแล้วเนื้อเขาจะเป็นแบบเนื้อ ฉ่ำนิดนึงเบาๆฟูๆประมาณนี้นะคะอ่ะ ลงให้ดู ข้างนี้นะคะจะเป็นเบอร์04น้องวัวสีฟ้านะคะตลับละ38 บาท จะเป็นแบบแดงอมส้มส้มนิดนึงอมน้ำตาลนิดนึงก็ยังอมแดงอยู่ <laughs> เข้าใจไหมทุกคนอ่ะเรามาดูอีกอันนึงนะคะทุกคน อีกตลับหนึ่งก็คือจะเป็นน้องวัวสีขาวดำนะคะซึ่งเป็นภาษาจีนล้วนๆนะในกล่องเนี่ยเขาจะดูออกว่าจะเป็นสีนมนมชมพูนมนมใช่ปะพอเราเปิดปั๊บนี่แล้วเราจะมาเทียบกับอันนี้เห็นไหมอันนี้มันจะออกอมแดงอมส้มนิดนึงนะคะแต่อันนี้คือชมพูเลยชมพูนมเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะ นี่ แล้วก็จะเกลี่ยให้ดู เห็นไหม อันนี้เขาจะออกชมพูมากกว่าเห็นไหมอันนี้จะออกส้มจะเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมคะพอเทียบกันอ่ะเรามาเริ่มลงที่ปากให้ดูนะคะ เทียบกันนะคะเป็นชมพูหวานแหววเลยอะลงแก้มจ้าลงแก้ม พอลงไปที่แก้มมาเห็นได้ชัดเลยทุกคนว่าเขาจะมีความชมพูนมชมพูหวานแหววมากสายหวานสีนี้นะคะต้องลองลงจมูกไปด้วย จมูกแดง ทำอะไรมาโดนใครต่อยร้องไห้ทำไมจมูกแดงอะเห็นไหมอุ้ยแดงถึงข้างบนเลยทุกคนประมาณนี้นะทุกคนเขาจะเป็นชมพูแบบชมพูชมพูชมพูเลยไม่ได้อมส้มอมแดงอมอะไรชมพูก็คือชมพูเห็นปะเทียบกันได้อยู่นะเบียร์เป็นคนที่ผิวไม่ได้ขาวมากก็คือทาได้อยู่นะแล้วก็ลงตาได้ด้วยนะทุกคนนี่ สวยนะอันนี้ก็จะแบบออกแบบลุคผู้ดีหน่อยแต่ฝั่งนี้ก็จะแบบสายหวานหน่อยอมชมพูประมาณนี้นะทุกคนคิดว่ายังไงจากที่เบียร์ได้ลองใช้แล้วก็ลองทาออกไปในแบบกินข้าวนู่นนี่นั่นข้างนอกมาบ้างแล้วนะคะทุกคนซึ่งตัวนี้ในราคา38 บาทเนี่ยมันไม่ได้ว่ามันจะติดทนตลอดทั้งวันเวลาที่เรากินข้าวกินน้ำอะไรมันก็จะหลุดนะคะแล้วด้วยความที่เขาไม่ใช่เนื้อแมทที่จะติดทนขนาดนั้นนะคะเขาจะเป็นเนื้อกำมะหยี่ นุ่มๆฟูๆฉ่ำๆนิดนึงไม่ได้มันมากนะคะทุกคนประมาณนี้เวลาที่เรากินข้าวเสร็จมันก็จะหลุดแล้วก็เติมระหว่างวันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนก็ไม่ได้ว่าติดทนตลอดนะคะทุกคนก็ต้องคอยเติมตลอดนะคะส่วนเรื่องสีตรงปกเนี่ยไปให้10 10เลยนะคะทุกคนส่วนตัวเนี้ยเบียร์บอกไปยังว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาจะออกเป็นกลิ่นช็อกโกแลตกลิ่นขนมนิดนึงแต่น้องวัวสีฟ้าจะไม่มีกลิ่นอะไรเลยจะเป็นกลิ่นลิปสติกธรรมดาทั่วไปเลยนะคะทุกคนน้องวัวจะเป็นกลิ่นช็อกโกแลตเนาะลองไปดูนะคะ38 บาทเดี๋ยวจะปัก ที่สั่งซื้อไว้ให้แล้วกันนะคะเผื่อใครสนใจนะทุกคนมันโอนะมันใช้ได้เลยอ่ะมันทาได้ทั้งตาแก้มปากทุกคนแล้วก็คือกลบสีปากได้ดีเลยนี่ ลองดูนะคะใครอยากได้ลองไปตำเลยแล้วมีอะไรที่ยังไม่ได้พูดอีกปะ ไม่รู้สิแล้วรอของไม่นานเวลารอของประมาณ7วันก็คือได้ของแล้วนะจ๊ะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะสาระไม่มีใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยนะจ๊ะทุกคนยังไงก็ไปละเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ